ครั้งที่เราได้เท่าไหร่สามพันเนี่ยแหละสามพันกระเศษเท่านี้แหละก็เลยเอาสามพันเก็บไปก่อนแล้วก็เสิร์ฟมาเล่นนะคะคนอย่างเรา สิบก็พอ เป็นไงล่ะดีนะ สิบก็ไม่ได้เบาก็เลยจะบอกใจก็อยากเล่นแรงกว่านี้แหละแต่ก็ไปผ่านไปเอ้ยเอามาแค่นี้หู หูไม่เข้าเลยหูเออ นึกว่าจะไม่เข้าซะแล้วมาเท่าไหร่นะเก้าร้อยยี่สิบตีไปเก้าร้อยก็ยังไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่ เข้าไหมมังกร คือเอาจริงๆสิบเนี่ยถ้าแบบเกมดีๆแป๊บเดียวถ้าเข้ามันก็โอเคอ่ะ วันนี้ดูถ้าจะตึงว่ะ ดูถ้าจะตึง อ่าเขาได้ไปกันเลยยิงติดบั๊กไอตัวนี้เราไม่ได้ล็อกเป้าไง ไม่เข้าเลยว่ะโหอะไรวะเนี่ย อ้าวได้เฉยนึกว่าไม่ได้นึกว่าเขาได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองมังกรโหเราเหลืออยู่ร้อยยี่สิบเองนะ <laughs> กำลังจะถามเลยว่ามังกรอยู่ไหน โอ้ย ไม่รัวเองอาจจะโทษใครอ่ะ คนข้างๆเขาหันมารอมังกรเหมือนเราอะ ไม่เข้าให้นะคะอ้าวที่ไม่ยิงนึกว่ารอมังกร เฮ้ยช่วยชีวิตฉันเถอะขอร้องล่ะ ช่วยมากช่วยออกจากเกมได้ไวเนี่ยแหละโอ้โหเลยอยู่เท่านี้ฉันจะเอาอะไรไปสู้ <laughs> หกสิบนัดพอจะช่วยอะไรได้บ้างไหม <laughs> ลาก่อน
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย